สวัสดีครับพบกับช่อง A&T Diary นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนรายการใหม่หรืออะไรยังไงเอาเป็นว่าผมซื้อนกกระทามาเลี้ยงนะครับ ซึ่งอยู่ในกล่องนี้ตัวสีขาวเดี๋ยวเราค่อยไปดูน้องกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาบอกว่านกกระทาเลี้ยงยังไง เริ่มต้นแล้วเราก็จะเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆยังไง แล้วเราจะมีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมในการสำหรับมือใหม่แล้วกันว่าอุปกรณ์เริ่มต้นสำหรับมือใหม่ เราจะมีอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเลี้ยงนกกระทาเหมือนกันนะเบื้องต้นนะครับ ผมลงทุนไปกับการเลี้ยงทั้งหมดไม่ใช่การเลี้ยงชุดเลี้ยงทั้งหมดนะครับ คือจะมีสีฟ้าๆเนี่ยครับที่เห็น อันนี้คือมุ้งนะครับกันยุงซึ่งเมื่อในอดีตเนี่ยผมเคยเลี้ยงนกมาก่อนนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องยุงกัดอะไรเงี้ยทำให้เกิดโรคต่างๆครับซึ่งเราซื้อมุ้งมากันยุงเนี่ยจะคุ้มค่ามากๆนะฮะสำหรับการป้องกันโรคในอนาคตนะครับ เรื่องที่2คือถาดอาหารครับต้องเป็นแบบนี้มีกรงนิดๆหรือว่าใครก็จะเอาเป็นกระถางแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเอาอะไรอะตะข่ายอะเป็นรูๆอะมาวางไว้ข้างในอีกเพราะไม่งั้นนกจะเข้าไปคุยนะครับเขาจะเข้าไปคุยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตะกร้านี้นะฮะใส่ฟางหรืออะไรแต่เบื้องต้นผมจะปล่อยด้วนๆอย่างนี้ก่อนจะวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอ๋อแล้วก็อย่าลืมลืมนี่ครับ ถาดน้ำนะฮะอันนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็อาหารนกนะครับ อาหารนี้นะครับพร้อมกับถัง2ใบนี้จะมี2ไซส์จะเป็นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ อันนี้คือเป็นอาหารไก่นะครับ ซึ่งผมซื้อมาผิดนะครับ จริงๆต้องซื้อเป็นเบทาโกเบอร์ 108 นะครับสำหรับนกกระทา มันจะมีขายอยู่นะครับอันนี้ผมซื้อมาผิดเองนะฮะซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมก็ต้องทำการบดให้มันละเอียดเลยนะครับ2อันโอเค ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็นกกระทา10ตัวซึ่งเป็นนกกระทาขาวนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรวมไปก็ประมาณ 1,100 เนอะ 1,500 ประมาณ 1,100 1,500 ประมาณนี้ครับที่ผมลงทุนไปส่วนกระบะอ่างนี่ไม่ได้รวมนะครับเพราะผมมีอยู่แล้วแต่ก่อนเลี้ยงปลาเลี้ยงไส้เดือนไงอะไรอย่างนี้ก็เอามาใช้แทนนะฮะอ่ะเบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูข้างในนี้ก่อน ในอ่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองแกลบเอาไว้นะครับลองแกลบแล้วก็อันนี้ผมก็จะเอาไว้สแปรอาหาร ซึ่งอาจจะเป็นอาหารจิบาถะอย่างเงี้ยครับพวกอะไรอ่ะ อาหารเสริมอ่ะพวกผักพวกอะไรแบบเนี้ยครับเดี๋ยวไว้ผมจะทำแล้วเดี๋ยวผมเอาให้ดู แล้วก็วางอาหารไว้แบบนี้ นี่ แล้วนี้ก็จะลองแกบไว้ทั้งหมดเลยนะครับเอาไว้เขาขี้ก็คือเลี้ยงแบบเปิดนิดนึงแต่ไม่มั่นใจเลี้ยงนกเขาจะกระโดดออกไปจากอ่างไหมแบบกระโดดมาตรงเนี้ยเดี๋ยวไว้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวก่อน โอเคอันนี้ผมก็ set up ที่อยู่เขาเสร็จแล้วนะครับคือผมจะไม่ได้เลี้ยงแบบว่าเป็นกรงๆแบบอุตสาหกรรมคือผมเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ให้เขาเครียดแล้วก็เลี้ยงเล่นเลี้ยงสวยงามด้วยแล้วก็ได้กินไข่ด้วยอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผม set up ไว้ยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับผมก็ไอตะกร้านี้ครับผมก็เอาฟางยัดเข้าไปนะครับซึ่งไม่รู้นะครับยังไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะลงไปแบบที่เราคิดไหมนะครับ คือผมพยายามทำให้เขาแบบว่าอุ่นใจว่าเป็นที่หลบภัยเป็นที่อบอุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาหารนะครับตำในเบอร์ที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ เท่าที่ผมไปดูตัวอย่างของฟาร์มนะฮะมันจะเป็นผงๆหน่อยผงแบบหยาบๆนิดนึงแต่เป็นผงๆแล้วก็อันนี้ยังไม่มีอาหารเสริมนะครับ พวกสมุนไพรพวกอะไรกระชงกระชายที่เหมือนเลี้ยงไก่ครับ ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนเอาแค่พอสังเขปแล้วเพื่อให้นกเขาปรับตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาปล่อยนกกัน ถือจ่อไว้เนี่ย เดี๋ยวเรามาปล่อยนกกันครับผมเบื้องต้นนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าน้องเขากระโดดจากขอบบ่อที่ผมบอกเนี่ยที่ผมไว้เนี่ยไม่รู้กระโดดออกมาได้ไหม
ไปตามแล้ว
แต่ถ้าโดดออกมาก็น่าจะอยู่ในมุ้งนี้แหละครับ มันคงไม่ไปไหน <laughs> 1 2 3วิ่ง
มาแล้วหนึ่ง
อุ้ยมาแล้วหนึ่งมีไข่ด้วย น้องนกน่ารักเนี่ยให้อุ้มเล่นๆด้วยเนี่ย แม่ห้อยนะครับ
นั่น
อ่ะไปแล้วหนึ่ง
<laughs> ยังพูดไม่ขาดคำอีก
นี่มา อ่ะไปนู่นแล้ว
ใช่แล้วหนึ่ง
เดี๋ยวลองเก็บสมบัติแป๊บหนึ่งนะครับ มีไข่อยู่1 2 3อุ้ย4 5 6 7 8นี่นะครับ มาถึงก็ไข่เลยนะครับ อันนี้ผมซื้อมา10ตัวนะ ก็เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าตรงนี้เป็นที่อยู่ในไงเขาเริ่มคุย
อุ้ย โอ้ยมันดีดใส่หน้า โอ้ย ขาอะไรมาติดแล้วล่ะ
คือผิดคาดครับคือมันคุยใหญ่เลย
เออ
แล้วก็มีตัวที่รู้เรื่องแล้วนะครับ คือเข้าไปนอนในตะกร้าที่ผมวางไว้ เราเตรียมอาหารไว้นี่ แต่มันไปคุยตรงนู้น มันไม่มากินอาหารเลย มันคุยเล่นจนแบบ เละเทะเลยครับ อันนี้เอาคุยกันใหญ่ลงน้ำเลยเอา
อุ้ยลงน้ำ
สนุกกันใหญ่ ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยงไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้เป็นวันๆไปว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วหลังจากนี้ครับเขาจะวางไข่เพิ่มไหมนะครับ เพราะว่าอันนี้ซื้อมานกแบบนกสาวครับเพิ่งเริ่มวางไข่ เห็นเขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ1ปีนะครับ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวขอไปควบคุมสถานการณ์ก่อน แล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ในวันถัดไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากหลังจากวันนี้อีกไหม โอเคก่อนหมดวันนะครับ ก็ผมตัดสินใจนะฮะเอาแกลบออก บางส่วนนะฮะมันก็จะเหลือประมาณนี้ แต่ดูเขาก็หันษากับแกลบดีครับ ผมก็ว่าเขาได้คุยได้เขี่ยนะ ผมก็ว่ามันมีความสุขก็ดีแล้ว น่ารักไหมน่ารักน่ารักไหม
อะ แต่ก็กลัวตอนแรกกลัวว่ามันจะจิก
ไม่จิกน่ารัก
ไม่จิก
โอเค เดี๋ยวเราไปดูวันพรุ่งนี้กันครับว่าสภาพจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับ อันนี้ก็ตอนเช้านะครับของวันที่2ครับ กับเจ้านกกระทานะครับ ผมเปิดประตูมาผมเจอไอ้นี่ครับ <laughs> มันออกมาทำไม ไอ้ยา แล้วก็มีออกมาอีก 2-3 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวไล่จับสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้าง โอ้วุ่นวายชิบเป๋ง <laughs> โอเคอันนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยครับเละเทะ ก็ อันนี้สรุปคร่าวๆนะครับจากที่ผมทำมานะฮะ เมื่อวานนี้นะฮะใส่ตะกร้าไปแล้วก็ไม่เห็นเขาเข้าไปเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ใส่ฟางไว้ เดี๋ยวคงต้องเอาออกเพราะว่าไม่เห็นเขาเข้าไปนอนข้างในมั้งครับนี่ใส่ตะกร้าไว้ก็ยังไม่ค่อยเข้าไปเล่นกันนะครับก็อันนี้ก็เลยลองทำฟางไว้ให้มันเข้าไปดู แล้วก็ใครจะเลี้ยงก็ทำเหมือนเล้าไก่ก็ได้ครับถ้าจะเลี้ยงแบบปล่อยก็เลี้ยงเหมือนไก่ได้เลยรู้สึกเหมือนไก่มากแต่ว่ามันกระโดดออกมันบินนะฮะอย่างของผมเป็นอ่างอย่างนี้ผมก็เอาอันนี้นะฮะปิดไว้ข้างบนนิดหน่อยเขาออกมาเดินข้างนอกได้หรือถ้าให้ดีถ้าใครเลี้ยงเป็นแบบอุตสาหก็หาข้อมูลนิดนึงมันจะมีกรงสำเร็จรูปสำหรับนกกระทาเขามีคนทำขายอยู่นะครับส่วนตอนนี้ก็เท่าที่ผมดู เดี๋ยวผมจะเลี้ยงแบบนี้แหละอยากให้เขาเดินให้เขามีที่วิ่งอะไรเงี้ยให้แบบใกล้ชิดเราอีกนิดนึงแต่ว่าก็คงต้องหาอะไรปิดข้างบนไว้ อ่ะครับเห็นกระบะเขียวๆข้างในนั้นไหมอันนี้คือน้องไม่ค่อยเข้าไปอยู่นะอันนี้คือตกใจนะครับพอดีผมเดินเข้ามาแล้วมันก็เดินเข้าไปนะครับปกติก็จะอยู่ข้างนอกแบบนี้ก็เลยเดี๋ยวว่าจะเอาออกแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งฟางเอาไว้ดีกว่าแล้วก็ปล่อยโล่งๆเลยส่วนตะกร้านี่ก็ไม่ค่อยเข้าไปอยู่นะถ้าแบบผมไม่เดินมาก็ไม่เข้าไปไม่ work นะครับพวกตะกร้าโอเค เดี๋ยวผมลองทำดูก่อนเอาออกแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ เปิดให้ดูหน่อย ส่วนตะกร้านี่ผมขอวางไว้ก่อนนะครับใจลึกๆก็คืออยากให้เขาเข้าไปไข่ในนั้นแหละหรือว่าเข้าไปนอนนั่นแหละครับ ก็ปรากฏว่าไม่ work นะครับก็เดี๋ยวผมต้องทำเหมือนมุ้งเนี่ยทำเป็นกรงเลยนะครับแล้วก็ใหญ่ๆปล่อยเขาเดินดีกว่าอย่างนั้นดีกว่าถ้าเกิดคนที่เลี้ยงอยากคนที่อยากจะเลี้ยงแบบปล่อยนะเรื่องสถานที่เลี้ยงนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ตอนเย็นนะครับมาดูอีกทีว่ามีไข่ไหมนะครับตอนนี้ก็คือปรับภูมิทัศน์ปรับอะไรที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในอนาคตอาจจะทำเป็นโรงเหมือนโรงเลี้ยงไก่จริงๆเลยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าอย่างนี้มันก็เหมือนอยู่ในกรงอ่ะไม่ work เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาคุยเขาเขี่ยแล้วก็เดินไม่ได้รอบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนเย็นอีกทีครับผม โอเคครับนี่ก็ขณะนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับของวันที่2ของเจ้านกกระทาทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ นกหายไปตัวหนึ่งเดี๋ยวผมนับใหม่ โอ้มันตกใจมากกว่าเมื่อวานนะครับรู้สึกมีไข่ด้วยอยู่ครบไหม10 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ้าวอยู่9ด้วยจริงด้วยหายไปตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยเดินหาน่าจะอยู่ในนี้แหละ นี่ก็จะมีไข่เพิ่มนะครับตะกร้านี่ไม่ work นะครับตกลงอันนี้ เดี๋ยวผมเอาออก อ๋อมุดอยู่ในตะกร้าเมื่อกี้โดนตะกร้าครอบไว้นะครับเมื่อกี้โดนตะกร้านี้ครอบไว้3 6 9 10โอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไข่กันครับอันนี้เดี๋ยวขอเก็บไข่ก่อนนะฮะ อาหารก็ใกล้หมดแล้วนะครับถ้ากับว่าอาหารเราต้องให้วันต่อวันนะครับอันนี้เหมือนเขาคุยเล่นนิดหน่อยด้วยแล้วก็จากการที่เราเอาฟางวางไว้นะครับมันช่วยทำให้มันคุยน้อยลงนะครับแต่ก็ยังมีไข่ให้อยู่นะ มีไข่ให้อยู่ อันนี้นะครับถาดน้ำนะครับเราต้องเคลียร์ทุกวันเหมือนกันนะครับผมมันมีขี้มีอะไรเข้าไป เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เดี๋ยวคงต้องเอาฟางปิดไว้นะครับเอาแกบรองพื้นข้างล่างแล้วก็เอาฟางปิดข้างบนอย่างนี้จะ work กว่านะครับคือจะไม่วุ่นวายมากวันนี้ไข่ได้มาแค่กี่ฟองเองได้ครบอย่างนี้มี7ฟองเริ่มเล็ก2 4 6มี7ฟองนะครับแล้วก็เริ่มเป็นเล็กฟองหนึ่งแล้วนะครับเริ่มเล็กลง สรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราปล่อยมันอย่างนี้ไปเลยนะครับแล้วเราก็เอาฟางกบปล่อยที่อย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวอนาคต โรงเรือนเนี่ยครับโรงเรือนอันนี้นะครับอนาคตเดี๋ยวผมจะเป็นโรงเต็มไปเลยดีกว่านะครับเลี้ยงในกระบะนี้ก็ยังดูอึดอัดอยู่นะครับเพราะว่าเดินวิ่งไม่ถนัดผมชอบให้แบบเลี้ยงแบบปล่อยอ่ะแต่อิสระนิดนึงนะ สรุปก็คือในนี้นะครับอาหาร นะครับถ้าเป็น2ถ้วยแบบนี้นะครับเปลี่ยนทุกวันไข่เนี่ยก็เริ่มลดลงนะครับอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์อันนี้ผมพูดเลยว่ายังไม่ชัวร์เอาไว้มีอะไรคืบหน้าแล้วผมมาอัปเดตดีกว่าแล้วก็โรงเรือนนี่ผมต้องปรับใหม่แน่ๆครับเพราะว่าผมอยากปล่อยให้มันเดินแบบวิ่งรอบๆโรงเรือนได้เลยเพราะว่าเลี้ยงในกะละมังตอนแรกผมก็คิดว่าอยู่ในเนี้ยมันไม่โดดอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยมีไม้ปิดมันน่าจะเข้าไปหลบก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิดเลยนะครับแต่สรุปที่แน่ๆคือรองพื้นด้วยแกลบแล้วก็ปิดด้วยฟางข้างบนมันก็จะลดการคุยมันก็จะช่วยได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้เอาไว้คลิปต่อๆไปผมก็จะมาคอยอัปเดตน้องๆนกกระทาให้นะครับเป็นคลิปของน้องนกกระทาไปเลยนะครับก็เป็นการจด diary บันทึกนะครับสำหรับใครมือใหม่ก็ดูคำแนะนำแล้วก็ทำตามได้นะครับเพราะว่าผมเองก็มือใหม่ไม่เคยเลี้ยงเหมือนกันนี่ก็ครั้งแรกแล้วก็ใครอยากลองเลี้ยงก็ลองทำตามนี้ดูอะไรที่ผมทำผิดพลาดไปแล้วก็เป็นตัวอย่างแล้วก็ไม่ต้องทำครับก็ตอบข้อสงสัยได้บางข้อว่าใส่แกบดีไหมใส่อะไรดีไหมนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะ เอาไว้มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมก็มาอัพให้ดูนะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีข้อแนะนำเสนอยังไงนะครับก็ฝากคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองทำตามดูตามนี้ได้เลยนะครับผมก็ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม คุยใหญ่พังระเนระนาดไอ้ที่จัดไว้
เออเด็กลงอาหารลงน้ำหมดเลยอ่ะ
พังระเนระนาดแล้วจะกินน้ำยังไงล่ะทีนี้ ถ้ากะแกบไว้ <laughs> ไม่ควรไว้นะแกบ
ไม่ work